สวัสดีค่ะ พี่มินวัชริญญานะคะ จากช่อง YouTube พญาเพชรภัทรนาคราชนะคะ เพจอัญมณีเพชรเกล็ดแก้ว ผู้สื่อตำนานพญาเพชรภัทรนาคราช และพระชายานยานินทัศนีเทวี รวมถึงสื่อสารธรรมะดีๆจากเสด็จพ่อองค์เพชรมาแบ่งปันลูกหลานนะคะ คลิปนี้ก็เป็นคำถามที่ว่าที่เราแค่ต้องการพิสูจน์เรื่องพญานาค เรื่องเทพอย่างเงี้ยนะคะ ว่ามีจริงหรือไม่เนี่ย ถือว่าเป็นการลบหลู่ปรามาสเลยเหรอนะคะ คือห้ามสงสัยอะไรเลยเหรอ คือจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดเราได้ศึกษาตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้านะคะ เราก็จะรู้ว่าสิ่งที่พระพุทธองค์ทรงเหมือนกับไม่ได้สนับสนุนให้สงสัยหรือว่าตามหาข้อพิสูจน์อะก็คือเรื่องพวกเนี้ยนะคะ เรื่องอจินไตยเรื่องพุทธวิสัย พุทธวิสัยคือความสามารถของพระพุทธเจ้านะคะ เรื่องกรรม เรื่องเวร เรื่องชาติ เรื่องตั้งแต่ต้นกรรมมนุษย์เกิดยังไงหรืออะไรเนี่ย สงสัยอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะคะ มันเป็นการสงสัยที่แม้แต่พระพุทธองค์ยังท่านก็ยังย้อนไป แล้วมันก็คือเหมือนกับเสียเวลา ท่านก็คือรู้ว่ามันก็แค่เสียเวลา แต่ว่าท่านให้มาสงสัยอะไร สงสัยวิธีดับทุกข์สงสัยวิธีดับทุกข์แล้วก็เราก็ตั้งใจที่จะประพฤติตามคำสอน คือเหมือนกับว่าไม่ใช่ว่าคำสอนของพระพุทธเจ้าพิสูจน์ไม่ได้นะคะ แต่ว่าให้พิสูจน์ได้ด้วยการลงมือปฏิบัติตามแนวทางคำสอน คือท้าให้พิสูจน์เหมือนกันนะคะ ท้าให้ปฏิบัติตามนะคะ ว่าผลมันจะเกิดเป็นตามลำดับไหมอย่างอานุภาพของศีล อย่างทาน อย่างการภาวนาทำสมาธิทำยังไงทำวิปัสสนาทำยังไงนะคะ ผลและผลตามนั้นอ่ะเหมือนกับเวลาที่เรามานั่งเจริญสติและสติเวลามั่นคงแล้วเนี่ยเกิดแบบเหมือนอานุภาพแห่งความรู้สึกเป็นยังไงเนี่ยอันนี้พิสูจน์ได้นะคะ ดังนั้นเนี่ยก็เราก็ต้องรู้นะคะว่าจิตใจปุถุชนเวลาสงสัยอะไรเราไม่ได้ดั่งใจ อย่างเช่นสงสัยองค์พญานาคหรืออะไรเงี้ยก็ไปลบหลู่ดูหมิ่นนะคะ ไปลบหลู่ดูหมิ่นยังไงท่านก็เป็นผู้อาวุโสอายุก็มากกว่าเรานะคะ แต่ว่าเวลาที่เราเหมือนกับเอาแต่ใจกับความอยากรู้อะไรเงี้ยเราก็อาจจะแบบเกิดกรรมปรามาสเพราะโมโหเหมือนเราเวลาเราโมโหไม่ได้ดั่งใจก็พาลอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องยอมรับตัวเองนะคะ ว่าเราไม่ใช่สงสัยแต่เพียงแต่อารมณ์สงสัยปกตินะคะ อันนี้ก็แล้วแต่บุคคลนะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่าเราไม่รู้เรารู้ไม่ได้ เราพยายามพิสูจน์ หรือถ้าลูกมีบุญจริง เห็นคนอื่นเขาทำอย่างนี้กันอะไรเงี้ยนะคะ แล้วเราก็ทำบ้างแต่เราทำไม่ได้ เราอาจจะไม่มีเหตุปัจจัยมาในการสัมผัสหรืออะไรตรงนี้ก็ได้ แต่เราก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะโกรธนะคะ ไม่มีสิทธิ์ที่จะโกรธกับสิ่งที่ทำไมท่านจะต้องถ้าเรามีบุญจริงก็ขอให้ได้เห็น เราอาจจะมีบุญด้านอื่นก็ได้นะคะ เราอาจจะไม่ได้มีบุญที่ชนิดที่ส่งเสริมให้เราได้สัมผัสอะไรสิ่งพวกนี้เราก็ต้องไม่ไปโทษนะคะ ดังนั้นก็คือจึงขอฝากสำหรับคำแนะนำนะคะนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ ใครชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ช่อง YouTube พญาเพชรภัทรนาคราชเพจอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วให้พี่มินด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไป ใครแชร์ไปกดไลค์กดแชร์ก็ขอให้ร่ำรวยความสุขทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ